กับช่องจานคนก็ไม่ เราจะพาไปดูอะไรนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย เป็นค่ายทหารนะครับผู้ชมไม่ใช่ค่ายทหารนะครับ ไม่รู้อะไรนะ นี่ จุดมันอยู่ตรงนี้นะครับ นะ นี่นะครับผู้ชม ผมเห็นก็เลยว่าทำคลิปนะครับ นี่ ก็จะมีของฟรี มาด้วย เอ้ยไม่ใช่ของฟรี เขาขายนะครับ แต่ก็เรามีนะครับ นี่มีระเบิดด้วยยิ่ง นี่นะครับ มีปืนเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ โอเคนะครับผู้ชมก็มีอันนี้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผู้ชม นี่ ไม่มีอะไรเยอะ นะ ก็มีที่หลบด้วยนะครับฝนตกนี่ มันเป็นแหล่งธรรมชาติกันมาก นี่ก็เตียงนอน โอ้โห อะไรเนี่ย ภาพแล้ว ดูมันไม่ค่อยดี ข้างในก็ดูเหมือน ธรรมชาติ อันนี้ก็ที่หลบฝน มันเป็นรกร้าง นะ โอเคก็การสำรวจก็คลิปนี้ลาก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามช่องจานโกเลด้วยนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ กลับบ้านดีกว่านะครับผู้ชม